คือผมอยากเล่นเกม จี ที เอ แต่ว่าผมไม่มีคอมดังนั้น งั้นผมจะมาหาในโทรศัพท์กัน จี ที เอ เชี่ยอะไรวะเนี่ย ผมไม่รู้มาก่อนเลยว่า นี่นี่คือ ซี เจ ซี เจ นี่ ดูกราฟิกซะก่อน นี่ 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 ติดตั้งไปเลย yeah come on แค่เพลงก็แดกขาดแล้วทุกคน เล่นกันเลยดีกว่า San Andreas Game Story Number one Open World Game for Mobile เย็ดเค กราฟิกระดับ สองพันยี่สิบ เดี๋ยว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 
Hey, buddy, what's up?
อะไรวะเนี่ย cover ผมเหรออะไรวะเนี่ย
Oh, fuck off.
<laughs>
Hey, get off my way!
เอ้ยพูดงี้กลัวไงวะ นี่คืออะไรอะทำอะไรของมึงอะนี่เนี่ย นี่เนี่ย มันจะตายเปล่าวะ แล้วไงต่อ
Oh, fuck off.
Yeah ที่น้องสาวสวัสดีครับ
Can you just fuck off?
Fuck you, dickhead.
Yeah fuck you man fuck you bitch oh
I'm already late.
Still breathing.
oh no นี่อันนี้แอนิเมชันมีเรดิโอด้วยนะครับทุกคนแวด
Fool, you know how much this car costs?
โอ้ยเหี้ยแวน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 กูปิดเพลงได้ปะไหน option น่ะมันมี option พอพอพอกูไม่อยากฟัง
Peace, brother.
Oh, fuck off.
Fuck off <laughs> ผมไม่อยากขับรถแล้วว่ะแม่งเพลงมันหลอนประสาทเกินไป
Peace, brother.
Peace brother fuck off
Oh, fuck off.
มาดินี่มึงก็มาคิดว่ากูกลัวมึงเหรอก็ก็มาเอ้ยอีมันมันต่อยได้ไหมวะโอ้ยมึงโอ้ยผมไม่ผมว่าไม่น่า work อะ
I'm gonna be using your car.
เดี๋ยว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 เจ๊เจ๊เจ๊ใจเย็นไอ้เหี้ยเจ๊ไอ้เหี้ยเจ๊เอ้ยนี่ไง You need money steal car and park in location map เขาให้เราขโมยรถแล้วก็ไปจอดยังวะเราต้องขโมยรถสินะ เข้าใจละ ไอ้หนูจอด
Fuck you, dickhead. Sorry, but I need.
โอเคเราไปจุดหมายดีกว่าตรงไหน ตรงไหนเอ่ย หยุดเอามันต้องเป็นเพลงไงเฮียเนี่ยมันมีอยู่อันเดียวไง โอ้ยเฮียโอ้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  shit คิดเองหรือเปล่า control มันยากยังวะไปเลยตรงนี้ใช่ไหมมีแค่เนี้ยเอาเอาอะไรวะเนี่ยเล่นแล้ว จี ที เอ กูเล่นนี่เฮียนี่ดีกว่า เย้แม่งทำไมมาเริ่มเนี่ยกูต้องเล่นใหม่เหรอ no no เดี๋ยว ขึ้นไปดิ มัน <laughs> number one open world game ขึ้นบันไดไม่ได้ ไอ้สัตว์ ให้มันรู้ซะบ้าง ไอ้สัตว์
Out the car.
เลย Yeah boy Yeah boy เข้าไป
What's up, nigga? Which gun are you looking for?
Yeah man Yes มีปืนด้วย ยิงได้ปะ
Why are you still breathing? You deserve to die, you fuckhead.
Yeah boys ผมซื้อปืนให้ปะถ้าเกิดมันตายแล้ว <laughs> เย็ดมองคุยอะไรอืม
You listen. Well, you know what I mean.
ผมว่าผมฆ่าคนไปเยอะตำรวจอยู่ไหนวะเนี่ยไม่มีตำรวจเลยเมืองเฮียนี่กูฆ่าคนจะเป็นร้อยแล้วตำรวจอยู่ไหนวะ
Hey, buddy, what's up? Oh, fuck off.
มาดิมึงก็มา <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงตายมึงต่อยกูได้ไงวะนายเนี่ยคนเมืองเฮียนี่มันเป็นเฮียอะไรวะผมไม่รู้อะผมไม่รู้ว่าคนมันทรงพลังหรือว่าเมืองไม่ทำมาจากโฟมไม่รู้ไอ้เหี้ยมันอ่อนแอชิบหายเลยแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้เมื่อกี้มันเป็นรถรถเฮียรถบิ๊กฟุตไม่ใช่เหรอแล้วทำไมพอกูยิงไม่กลายเป็นรถกระจอกกระจอกโง่วะ What the fuck
Kid.
เฮ้ยตำรวจตำรวจมึงมาเดกูยิงรถมึงให้กลายเป็นรถธรรมดาเฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว เอ็น พี ซี มันไม่รีมัน เอ็น พี ซี มันไม่รีอ่ะ คือกูฆ่าพ่อค้าแล้วมันก็ตายตลอดชีวิตเลยนะ โอ้โห
Hey, man.
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
Looking for?
เสียงมาจากไหนวะ ผีหลอกกู เฮ้ยผมซื้อได้มากกว่า เอ เค อีกผมมีถึงห้าพันเลยนะเว้ยผมซื้ออะไรได้บ้างวะ Rocket Launcher ว่ะ ไอ้เหี้ย
What's up, nigga? Which gun are you looking for?
มึงตายหุบปากไปดิ Hell yeah เฮ้ย
Come on, motherfucker, shoot me back.
อะไรวะ
Dead. And now you're history.
ไม่ถึงกับแหลกเลย ฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มึงมีกระสุนด้วยเหรอ เอ้าไอ้เหี้ยแล้วก็ไม่บอกกู กูจะไปรู้ว่าพ่อมึงป่ะ เอ้าเอาเอาก็กระสุนมึงตรงไหนอะ เอ้าเดี๋ยวเดี๋ยวขอทดสอบก่อน จากการทดสอบของผมเนี่ย ผมได้ความว่า น่าจะปืนกับทุกปืนอะไม่กระสุนไม่จำกัด แต่ไอ้บาซูก้าโง่เคี้ยเนี่ยเสือกจำกัด เอ็ม สิบหก เฮ้ยทำไมอ่ะ กูซื้อปืนแล้วมึงต้องให้กูดูโฆษณาโง่เคี้ยแล้วเนี่ย The fuck เฮ้ย ปิว กูมันโคตรกากเลยเฮีย ปิว เฮ้ย ภารกิจต่อไปเอามันเลย Meet the boss ว่ะ ไปเลยครับ
Boss. I want to join the gang. I'm ready to carry out your orders.
Okay. Everyone wants to be in my gang.
เดี๋ยว เดี๋ยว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 
First, prove yourself by killing two criminals.
เสียง เสียง เดี๋ยวเอ้ยเหี้ย คือเมื่อกี้อะมัน cutscene ใช่ป่ะ แล้วกูอ่ะ คนผิวสีไม่ใช่เหรอวะว่าทำไมในนั้นนั่นกูเป็นคนขาวเสือกสักอยู่วะ แล้วไอ้เหี้ยเสียงเสียงหัวหน้าแม่ง แม่ง แม่งเป็นเสียงที่แบบ เอามาจากโปรแกรมอะ เหี้ยแม่ง มึงไม่ลงทุนไว้ actor หน่อยวะ มึงพากย์เองก็ได้ไอ้เหี้ยคือมึงคิดว่าเกมเหี้ยนี้มันจะเจ๋งกว่านี้ไม่ได้แล้ว Well fuck man kill two people in map เอาได้ มันคือใครวะ เฮ้ย เฮ้ย เอาเอากูตายอ่ะเนี่ย อะไรวะ Buy made pack to respawn ไม่เอาไม่อยากรู้ เดี๋ยวนะไอ้เหี้ยมึงจะบอกว่ามึงไม่มีปุ่มให้กู มึงไม่มีปุ่มให้กูแบบไม่ไม่เลือกตัวเลือกที่จะดูโฆษณา นี่คือมึงมัดมือกูดูใช่ปะเย็ดแม่ดูได้สัตว์ ไหนมึงมีเหี้ยให้กู เอามา ไปเลยหนุ่ม เย้ เฮ้ย กูได้ยินเสียงตำรวจ ตำรวจอยู่ไหน เฮ้ย มันมาแล้วเว้ย ก็มาไอสัตว์ก็มา <laughs> ไม่มีแม้แต่เสียงระเบิด อยู่ดีๆมันก็กลายเป็นฐานแล้วบินขึ้นฟ้ามาเลยเหี้ย the fuck โอ้โห เสียง ไหน เออฆ่าคน ว่าผมต้อง sniper วะ ทำไมมึง aim มันยากอย่างเลยวะ นี่
You fuckhead. So sorry.
นี่ เฮ้ย อ่าระเบิดได้เย็ดแม่มึงเจอกู เอ้ามึงไม่แตกเหรอ แล้วกูต้องทำไง กู ฮะ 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 เย็ดแม่อย่างนี้ก็ได้ เดี๋ยวมึงเจอกู โอ้โห กูเพิ่งเห็น ระเบิดมึงแม่งทะลุตูดแล้วไอ้เหี้ย คืออยู่ใกล้ๆกูจะตายไหม ผมว่าแบบ เกมเหี้ยนี้แม่ง ทำผมประสาทแดกว่ะ
ไปตักมารินกินคนละกระป๋องเอาจนทีละกะนองเมาส่วนเมาเซเอาเลตุมเปลาลาเลตุมเปลาเลตุมเปลาลาเลตุมเปลาลาเล